ชาวราศีสิงห์นะฮะกับเรื่องของดวงครึ่งเดือนแรกของกรกฎานะครับพื้นดวงในช่วงนี้คนราศีสิงห์ยังพอมีก๊อก2ก๊อก3นะครับยังพอมีกำลังนะครับด้วยพื้นวาสนา แต่ถามว่า ดวงมีเรียกว่ามีกำลังแบบนี้นะครับมันคือเฮงหรือมันรวยแล้วใช่หรือเปล่ายังครับยังอีกนานยังอีกไกลด้วยนะครับฟังแล้วอย่าเพิ่งท้อนะมันมีที่มาที่ไปนะครับข้อแรกเราต้องเอาให้รอดก่อนในช่วงเดือนนี้นะครับประการแรกครับพื้นดวงเรื่องงานนะครับมีปัญหามีอุปสรรคอาจจะมีการเรียกเบรกหรือชะลออะไรบางอย่างก่อนนะครับแต่ข้อดีคือมันมีไอเดียที่จะทำอะไรใหม่ๆหรือว่าปัญหาที่เผชิญอยู่นะครับมันจะแก้ไปได้คุณจะเดือดร้อนนะครับในเรื่องของบริวารนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีลูกน้องมีบริวารมีงานจ็อบพิเศษพิเศษนะครับมันจะติดติดขัดขัดอยู่ก่อนนะครับฉะนั้นในช่วงนี้วิธีที่ทำได้นะครับใครมีอะไรทำไปก่อนนะครับในช่วงนี้อย่าเพิ่งมองว่า เงินมันจะน้อยจังเลยหรือว่าทำไมต้องถูกหักหัวคิวทำไม ไม่มีคนเข้ามาช่วยอะไรเลยพวกนี้นะครับอย่าเพิ่งบ่นเลยนะช่วงนี้พื้นดวงครับเอาอย่างนี้เลยนะข้อแรกครับทำตามหน้าที่ของเราเต็มที่ไปก่อนนะครับข้อ2ช่วงนี้อย่าเพิ่งมีปัญหาอย่าเพิ่งมีปัญหาอะไรกับใครนะครับมันเป็นช่วงของเสถียรภาพของการทำงานนะฮะอาจจะโดนคนเปลี่ยนงานหรือว่าโยกย้ายอะไรเดี๋ยวจะโดนไปด้วยนะครับข้อต่อมาครับพื้นดวงใครที่ทำงานทั่วไปคืองาน เอกชนนะครับหรือว่าทำงานรับจ็อบรับจ้างนะครับหรือว่าทำงานนอกสถานที่ทำงานเกษตรกรรมทำงานที่ ตลาดนัดก็ได้นะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบางคนเรียกว่าเป็นพี่วินนะฮะ คือขับรถอะไรพวกนี้นะครับ ทำงานเหล่านี้นะครับช่วงนี้มันมีดวงที่จะมีคนช่วยนะครับบางอย่างอาจจะเป็นคนช่วย หรือเงินพิเศษเข้ามาหรือมีโอกาสที่จะมีโชคฟลุกหรือมีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่หรือคนที่เคยทำงานร่วมด้วยมาชักชวนให้ไปทำอะไรร่วมกันนะหรือว่าให้ไปทำอยู่บริษัทเขาไหมหรือมีจ็อบพิเศษมาให้เราทำเงินเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกก็จะมีเงินเข้ามามีบทสรุปข้อหนึ่งนะครับที่ชัดเจนในเรื่องเงินกับเรื่องงานในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับราศีสิงห์นะครับฟังไว้เนาะข้อแรกครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับข้อ2ครับมีวิธีที่จะแก้ปัญหาทุกครั้งนะครับคำนี้ขีดไฮไลท์ไว้เลยนะมีโอกาส มีปัญหาอุปสรรคแน่ๆแต่จะแก้ได้ทุกครั้งนะครับ การแก้นี้นะครับมันเป็นได้ทั้งคนมาช่วยหรือเราแก้เองหรือว่าอาจจะเป็นเงินเก่าเก็บเอามาใช้หรือว่าจะเป็นเงินพิเศษที่ไม่คิดว่ามันจะเข้าหรือว่ามันจะได้อะไรพวกนี้นะครับคือมันไม่ใช่เงินปกติที่ต้องได้ตามเงินเดือนประจำอะไรพวกนี้แต่ว่ามันจะเข้ามาแล้วทำให้เรารอดพ้นจากวิกฤตได้นะครับแล้วก็ประการต่อมามีคนช่วยเหลือในมุมของการจ้างงานหรือมีงานพิเศษให้ฉะนั้นไอ้ใดๆทั้งหลายที่บอกสักครู่เนี่ยครับมันจะทำให้รอดพ้นวิกฤตนะครับหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ญาติพี่น้องนะญาติพี่น้องนี่ยากนิดนึงอาจจะเป็นพ่อแม่บุปการีหรือคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนก็จะช่วยเหลือเราได้นะครับประการต่อมาฮะในเรื่องของงานพิเศษใครที่ ช่วงนี้ว่างๆนะฮะโอกาสที่จะได้งานพิเศษมันมี แล้วก็มีเฮงมีฟลุกบางคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้คิดไปประมาณนั้นเลยเนาะแต่อย่างน้อยครับเงินงานรอดพ้นนะครับวิกฤตในช่วงครึ่งเดือนนี้ได้นะครับเรามาพูดเป็นครึ่งครึ่งเดือนไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งมองว่าปีนี้เป็นยังไงปีหน้าเป็นยังไงครับเอาบอกเลยครับว่าเราต้องหาทางรอดในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนให้ได้ก่อนเนาะแต่ครึ่งเดือนนี้รอดพ้นวิกฤตแล้วนะ มีไอเดียมีทางออกแน่ๆครับความรักนิดนึงใครที่แบบโสดอยู่นะครับมีโอกาสที่จะใกล้ชิดแต่หรือมีคนเข้ามาใกล้ชิดก็ได้หรือเราอยากไปใกล้ชิดอะไรกับใครก็ยังได้นะฮะช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ มีดวงที่ใกล้ชิดหรือมีดวงที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะครับถ้าจะเกี่ยวข้องกับความรักนะครับไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ความรักยังอยู่ยังคงอยู่นะครับและยังหวานสลับไปสลับมากับขมบ้างนะฮะเรียกว่าเป็นช่วงขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่มีการแตกหัก แล้วแต่ว่าสมมติใครทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่โอกาสที่จะกลับมาคืนดีก็ยังมีนะครับแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามกำลังของเขาเนาะต้องบอกงี้เพราะว่าบางทีเราเดือดร้อนหนักแต่ว่าเขามีกำลังในการช่วยเหลือไม่มากนักเขาก็จะทำเต็มที่ในสถานะของเขา ให้กับเราได้นะครับอาจจะ พอหรือไม่พอนะครับก็อีกเรื่องหนึ่ง ประการต่อมามันมีพื้นดวง นึกถึงนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่มาจากอะไรที่มันซิกแซกนะผมกำลังนึกถึงสมมติใครที่ต้องทำอะไรที่มันซิกแซกเงินสาย dark เงินสายสีเทาๆอันนี้อันตรายนะครับมีดวงความลับเปิดเผยนะฮะถ้าความลับเปิดเผยนี่ยุ่งเป็นพิเศษเลยก็ save ตัวเองแล้วก็ดูนิดนึงเนาะเรื่องราวเหล่านี้ครับใครที่เดินสายนี้อยู่นะ แล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวกับไมเกรนขึ้นความดันขึ้นเป็นเรื่องระบบเลือดนะฮะแล้วก็เวียนศีรษะนะครับช่วงนี้ใครที่จะต้องฉีดวัคซีนก็นอนให้พอเยอะๆหน่อยนะมันจะได้มีกำลังนะครับแต่ถ้าแบบ นอนไม่พอด้วยอะไรระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะอาจจะมีเอฟเฟกต์พอสมควรเลยล่ะแล้วก็ต่อมาในเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเขานะฮะ ลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงบางคนนี่มีลูกไม่มีหลานมีสัตว์เลี้ยงอาจจะเติมเต็มให้กันและกันนะครับมีความสุขในสิ่งที่เรามองเขาเราอยู่ใกล้ชิดเขาอะไรพวกนี้นะครับหรือเราแก้ปัญหาบางอย่างให้เขาได้เราก็ภูมิใจประมาณนี้นะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับลูกหลานด้วยนะหรือเขาทำอะไรที่เราแบบชื่นใจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายอย่างนะครับคือระวังท้องเสียนะครับท้องจุกเสียดแน่นท้องเสีย แล้วก็เรื่องของโชคลาภนะครับในช่วงนี้โชคลาภมาจากบุพการีนะครับอะไรที่เกี่ยวกับบุพการีให้โชคให้ลาภบางคน ต้องมองว่าเรายังช่วยบุพการีเลยนะครับจะมาช่วยอะไรเราบางทีบางคนแบบยกตัวอย่างนะ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรพวกนี้นะฮะก็จะใช้อายุของท่านนะครับหรือว่าปีเกิดหรือพศเกิดอะไรของท่านอะไรประมาณนี้นะครับส่วนบางคนแค่อยู่ใกล้ชิดหรือได้ปฏิบัติเราก็มีพลังละหรือแค่นึกถึงว่าเราล้มไม่ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณเป็น กำลังใจให้เราอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะมีพลังอะไรประมาณนี้คือเรียกว่าดวงช่วยเหลือกันและกันได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะแล้วก็เลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลข8396ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข1สีที่ถูกโฉลกขาวเขียวดำเหลืองนะฮะแล้วก็เลขสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีม่วงครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวันจันทร์นะครับพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนั่นเองนะฮะช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลทำบุญเกี่ยวกับโรงทานทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวกับพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายดีเป็นพิเศษครับโอเควันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ